สวัสดีครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ วันนี้มา รีวิวนะครับ <coughs> รถในกลุ่มของ บานสไลด์นะครับผม นะครับ บานสไลด์จะเป็นตัว Isuzu นะครับ 1.9 นะครับ เป็นตัว B นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม ปี 2019 นะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับ เป็นตู้บานสไลด์ข้างนะครับผม นี่นะครับ มีหลายคันนะครับ ไม่50,000 70,000 80,000 90,000 ถึงหลักแสนนะครับ ก็ ต้องมาเลือกชมนะครับ หรือให้ออฟ นะครับ คัดรถให้เบื้องต้นได้เลย นะครับ นี้นะ นี่ครับ ก็จะเป็น รถที่ปลดสัญญานะครับ จากหน่วยงานนะครับ แล้วก็ เข้ามานะครับ พอปลดระวางแล้วก็เข้ามานะครับ ท่านใดที่เป็นลูกค้าที่ต้องการหารถกลุ่มนี้นะครับ เพื่อไป วิ่งงานนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ในส่วนของการทำงานนะครับ หรือโรงงานนะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ราคานะครับ จะอยู่ที่ 269,000 บาทนะ 269,000 บาทนะครับ จะเป็นบานสไลด์ นะครับ เป็นรถดัดแปลงบานสไลด์ตู้ข้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเป็น Isuzu 1.9 นะครับ โดยรวมตอนนี้ก็จะเป็นปี 19 นะ ประมาณนี้นะครับ ตรงสติกเกอร์นี่เดี๋ยวผมต้องลอกออกให้นะครับ ยังเป็นของหน่วยงานเดิมมานะครับ รูปแบบจะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับ กันชนก็จะเป็นกันชนดำนะครับกันชนหน้าดำนะครับ ไฟยังเป็นตัวหลอดไฮโดรเจนนะครับ หน้าเก่าอยู่นะครับผม นี้ก็มารีวิวโดยรวมนะครับ ทั้งรถ นะครับ เป็นบาร์สไลด์ยังเหลืออีกหลายคันนะ เยอะเลยนะครับ ไมล์59,000นะครับ มีไมล์70,000 80,000นะครับ หลักแสนก็อยู่ที่ลูกค้ามาเลือกเลยนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูนะครับในส่วนของสภาพรถเป็นหลักด้วยนะครับ มาอย่างคันนี้ภายในนะครับ มันจะมีพวกตำหนิเรื่องเบาะเรื่องอะไรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวดู จัดการดูให้นะครับ ภายในจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี้นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์เมนวลนะครับ6 สปีดนะครับ เดินหน้า6 สปีดนะครับ วิทยุทั่วไปนะครับ ผมเป็น เล่นซีดี นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับคันนี้มาอยู่ที่ 124,452 นะครับ 124,452 นี่นะ ช่วงล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะบางคันไมล์น้อยก็อาจจะ มี ยางนะครับปียางอาจจะไม่ได้ใหม่นะครับอย่างคันนี้ นะครับขนาดยาง205นะครับ ทับ70นะครับขอบ15นะ นี่ครับจะเป็นปี24นะครับปี24นะ บางคันก็ยังเป็นยางติดรถ นะครับก็ต้องพิจารณาดู เบื้องต้นเลยอย่างนี้นะครับจะเป็นแบบนี้เลย แต่จะเป็นรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆที่เป็นเครื่องเดิมไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับบานสไลด์ นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูซิ ขึ้นไหม คันนี้น่าจะยังติดล็อกนะครับผมยังไม่ได้ปิดล็อก ข้างในจะเป็นประมาณนี้นะครับลูกค้าเปิดได้สองฝั่งนะ เปิดได้สองฝั่งบางทีเมื่อกี้ผม บิดมือเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีแรงตัวยกนะครับ เพราะว่าอีกมือนึงถือโทรศัพท์ถ่ายรีวิวให้กับลูกค้านะครับ บานสไลด์แบบนี้เปิดได้สองฝั่งนะแบบนี้เลยเป็นอลูมิเนียมเลยนะครับแข็งแรงนะครับผมก็ตัวนี้สามารถ ตอบโจทย์นะครับในการทำงานนะครับขนน้ำขนของนะครับต่อลูกค้าได้ นะครับผม นะครับ ความสูงนะครับความสูงประมาณ เกือบ2 เมตรนะครับประมาณเกือบ2 เมตรนะครับผม ห้องเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์นะครับ 1.9 นะครับ นี่ ครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ค ซีลยาแนวอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ โรงงานอยู่ครบหมดนะครับ เม็ดอาร์คฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับไม่มีน็อตขยับเลยนะครับ ในส่วนของพวกคานนะครับดูครับ นะครับคานเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ นะครับ ในเพจนะนี่ สวยๆเลยนะครับ สวยๆแบบนี้รีเวทไม่มียิงออกนะครับแผ่นเดิมโรงงานนะครับ คานรับฝากระโปรงหน้านะครับ น็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับเลย นี่มาด้านซ้ายกันบ้าง นะครับนี่เดิมๆหมดนะครับ mark นะครับ mark เดิมโรงงานหมดเลยนะครับจุดนี้ครับ mark เดิมโรงงานนะครับ นี่หม้อนงหม้อน้ำ mark เดิมนะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ นี่ นะครับการันตีอยู่แล้วนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไม้แน่นอนนะครับคือรถประเภทนี้นะครับ อย่างที่ออฟเรียนนะครับราคาเดียวกันเลยที่ 269,000 บาทนะครับ จะมีนะครับไมล์ 50,000 70,000 80,000 90,000 ถึงหลักแสนนะขึ้นอยู่กับลูกค้ามาดูนะครับใครดูก่อนได้ก่อนนะครับพอมาดูแล้วเนี่ยอย่างคันนี้มีเราจะได้มีตัวเลือกเยอะอ่ะไมล์น้อยนะครับ แต่ ตัวรถนะครับอาจจะมีร่องรอยเยอะนะครับก็ อาจจะเปลี่ยนอีกคันหนึ่งที่ไมล์ขยับขึ้นมานิดนึงแต่ว่านะครับรถเรียบร้อยกว่านะครับ ก็นะครับลูกค้าก็มาดูได้หลายคันนะครับมันจะได้เป็นตัวเลือกให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเนี่ยครับ มี อีกหลายคันเลยนะครับที่เป็นบานสไลด์นะครับ Isuzu นะ นี่ครับ มีเยอะเลย นะครับ แบบนี้นะแบบนี้เลย ก็ นะครับท่านใดสนใจรถประเภทนี้ไว้ใช้งานนะครับกิจการต้องการเสริมกำลังนะครับในการขนส่งนะออฟก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้า นะครับ Isuzu บานสไลด์นะครับผมแบบนี้นะ นี่ นะครับผม ก็สนใจมานะครับมาดูรถได้ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ ใกล้ๆกับสี่แยกคลองขุดนะติดกับธนาคารกรุงเทพนะครับยังไงแล้ว add ไลน์ออฟมาได้นะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับติดต่อออฟมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะเข้ามาดูรถประเภทนี้กันได้นะครับหรือว่าท่านใดหารถประเภทอื่นไว้ใช้งานก็ติดต่อออฟได้เช่นกันนะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันนะครับให้ ลูกค้านะครับ มาเลือกชมเลือกดูกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ